ธรรมเทศนาหลวงพ่อพุธ ฐานิโย เรื่องพลังจิตพิชิตโรค ทีนี้จะมาเล่าประสบการณ์ สมาธินี่เขาปฏิบัติกัน ได้สอนกัน ได้หลายวิธี สมาธิแบบฝรั่งที่เขาเรียนกัน เรียกว่าการสะกดจิต หลวงพ่อเคยเรียนสะกดจิตกับอาจารย์ไมเคิล แฟรงก์ฟอร์ต ซึ่งเขาเป็นชาวอังกฤษ เขาเรียนจบแผนกเภสัช ระดับปริญญาเอกในสมัยโน้น สมัยร้อยปีมาแล้ว หลวงพ่อมาพบตอนเขาอายุเจ็ดสิบกว่า เขามาเคี่ยวเข็นให้เรียนการสะกดจิต เขาอธิบายเหตุผลให้ฟังว่า การสะกดจิตกับการทำสมาธิของท่าน มันคืออันเดียวกัน สมาธิที่ท่านปฏิบัติอยู่นี่ เป็นหลัก เป็นจุดยืน แต่การสะกดจิตนี่ เราสามารถเอาพลังจิตไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างอื่นได้ เช่น การรักษาโรคภัยไข้เจ็บเป็นต้น ทีนี้หลวงพ่อก็ตกลงใจเรียนกับเขา เขาก็สอนให้ ก็ได้ปฏิบัติตามที่เขาสอน แล้วก็เกิดผลกับตัวเองได้บ้าง คือสามารถรักษาวัณโรคหายได้ หลวงพ่อเป็นวัณโรคตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม ด็อกเตอร์ท่านนี้มาสอนวิชาสะกดจิตให้ ท่านก็แนะวิธีที่จะใช้พลังจิตสำหรับรักษาโรค ก็พยายามปฏิบัติตามมา ในที่สุดวัณโรคมันก็หาย แต่เวลามันจะหายจริงๆนี่ มันก็อาศัยสมาธิของเรานี่แหละ ที่เราปฏิบัติกันอยู่ คือว่าอยู่มาวันหนึ่ง จิตมันก็นึกขึ้นมาว่า เราป่วยเป็นวัณโรค ไหนๆมันก็จะต้องตายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก่อนจะตายนี่ เราควรจะรู้ก่อนว่าความตายคืออะไร วันนั้นตั้งใจนั่งสมาธิดูความตายตั้งแต่สามทุ่ม จนกระทั่งถึงตีสาม การปฏิบัติด้วยความอยากรู้ อยากเห็น อยากมี อยากเป็น กิเลสมันไปปิดบัง เราปฏิบัติด้วยความอยาก แม้แค่จิตสงบมันก็ไม่มี เมื่อจิตไม่สงบ มันก็ไม่รู้ไม่เห็นความตาย จนกระทั่งถึงตีสาม รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยพอสมควร ทั้งเมื่อยทั้งหิว ตามประสาของคนไข้ ทีนี้จิตมันก็คิดขึ้นว่า วันนี้ไม่สำเร็จ เราควรจะพักผ่อน พอคิดว่าเราจะพักผ่อน ตั้งใจจะหยุดนั่งสมาธิเท่านั้น เจ้าจิตภายในมันก็บอกว่า คนทั้งหลายเขานอนตายกันทั้งโลก ท่านจะมานั่งตายมันจะตายได้อย่างไร พอความรู้สึกมันเกิดขึ้นมาอย่างนี้ ก็เลยมานึกเสริมเอาว่า ถ้างั้นก็นอนตายสิ แล้วก็นอนลง ทั้งที่ยังขัดสมาธิอยู่ พอนอนลงไปแล้วมันก็ทอดอาลัยตายอยาก กำหนดรู้แต่ลมหายใจเพียงอย่างเดียว จิตไปยึดลมหายใจไม่ลดละ มันตามลมออก ตามลมเข้าอยู่อย่างนั้น จิตมันก็รู้เฉยอยู่ตามธรรมชาติของมัน ลมหายใจก็หายใจอยู่ตามธรรมชาติ พอว่าลมหายใจละเอียดเข้าละเอียดเข้า ความสว่างของจิตก็มาเกิดขึ้น ในตอนแรกๆ มันก็มีความสว่างแผ่ซ่านไปรอบตัว เมื่อหนักๆเข้า มันก็รวมอยู่ที่กลางตัว ระหว่างราวนมทั้งสองข้าง ตรงที่เรานึกว่ามีหัวใจ มันมองเห็นลมหายใจ วิ่งออกวิ่งเข้า เป็นท่อยาวเหมือนหลอดไฟนีออน มันวิ่งตั้งแต่ปลายจมูกไปจนถึงสะดือ มันวิ่งอยู่อย่างนี้ บางทีมันก็วิ่งออกไปข้างนอก แล้วก็วิ่งเข้ามาข้างในสลับกัน แล้วในที่สุด พอมันออกข้างนอก มันก็หมุนเป็นเกลียวสว่านขึ้นไปเบื้องบน ความสว่างไสวมันก็เกิดขึ้น พอไปถึงเบื้องบน แล้วมันก็ย้อนกลับมา คล้ายๆกับว่า มันจะไปข้างหน้ามันก็ห่วงหลัง จะอยู่หลังก็อยากไปข้างหน้า มันย้อนขึ้นย้อนลงอยู่อย่างนั้น ในที่สุดก็ตัดสายสัมพันธ์ขาดไป พอหมุนไปปลิวขึ้นไป แล้วสายสัมพันธ์อันนี้มันขาด พอขาดปุ๊บ ร่างกายหายหมด ยังเหลือแต่จิตดวงเดียว นิ่งสว่างไสวอยู่ คล้ายกับว่าในจักรวาลนี้ มีแต่จิตของเราดวงเดียว เท่านั้น สว่างอยู่ท่ามกลาง แห่งความว่าง โลกคือผืนแผ่นดินก็หายไปหมด ทุกสิ่งทุกอย่างหายไปหมด ยังเหลือแต่อากาศคือความว่าง พอจิตดวงนี้มันเกิดรวมมาสู่วิญญาณ คือตัวรู้ แล้วมันก็รวมพลังขึ้นมา เกิดความสว่างใหญ่โตมโหฬาร แล้วโลกก็ปรากฏขึ้น ผืนแผ่นดินก็ปรากฏขึ้น ในช่วงนั้น คล้ายๆกับว่า ความสว่างแห่งดวงจิตนั้น มันแผ่คลุมโลกไปทั้งหมด มันสามารถที่จะมองเห็นต้นไม้ ภูเขาเหล่ากา เห็นบ้านเห็นเมือง เห็นผู้เห็นคน เห็นจนกระทั่งภูตผีปีศาจ เทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ ทะลุปรุโปร่งหมดแล้ว ในขณะที่มองเห็นอยู่นั้น จิตมันก็อยู่เฉยๆ มันไม่บอกว่าอะไรเป็นอะไร แล้วภายหลังมันก็ละทิ้งการรู้การเห็นอย่างนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างหายไป ยังเหลือแต่แผ่นดิน แล้วปรากฏว่า ร่างกายมานอนอยู่ภายใต้ความสว่าง สักพักหนึ่ง จิตมันก็ย้อนลงมาดูร่างกายที่นอนอยู่ มองลงมาทีแรก ก็มองเห็นสบงจีวร ห่อหุ้มอยู่อย่างดี พอต่อไปสบงจีวรหายหมด มีแต่ร่างกายเปลือยเปล่า ยังเหลือแต่ชุดวันเกิด ในอันดับต่อไป ร่างกายมันก็ขึ้นอืด ตีนกลางมือกลาง น้ำเหลืองไหลลง ผลสุดท้าย เนื้อหนังพังไปทีละชิ้นสองชิ้น จนกระทั่งยังเหลือแต่โครงกระดูก แล้วในที่สุด โครงกระดูกที่เป็นโครงสร้าง มันก็ทรุดฮวบลง แล้วในอันดับต่อไป ชิ้นกระดูกหักเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ ในที่สุด มันก็แหลกละเอียด เหมือนกับขี้เถ้าโปรยอยู่บนดินทราย แล้วในขณะจิตนั้น มันก็หายจมลงไปในผืนดิน แล้วก็เกิดความว่างขึ้นมาอีก สักพักหนึ่ง ผืนแผ่นดินก็ปรากฏขึ้นมาอีก กระดูกที่มันหาย จมไปในแผ่นดิน มันก็โผล่ขึ้นมาเอง มองมองดูแล้ว มันก็ยุบยิบยุบยิบ เหมือนหนอนบ่อน พอมันโผล่ขึ้นมาเต็มที่แล้ว มันก็ก่อกันเป็นก้อน เป็นท่อน ก้อนเล็กก้อนน้อย แล้วก็จับกันเป็นแท่งกระดูกโดยสมบูรณ์ แล้วก็มาประสานกันเป็นโครงสร้าง ตอนที่มันวิ่งมาประสานกันนี่ กะโหลกศีรษะกระโดดมาปุ๊บ กระดูกคอ กระดูกสันหลัง วิ่งเข้ามาต่อ กระดูกซี่โครงก็เข้ามาประสาน กระดูกแข้งกระดูกขา กระดูกมือ กระโดดเข้าไปประจำที่ของใครของเขา พอมันประสานกันเป็นโครงสร้างเสร็จ เนื้อมันเริ่มงอก ระหว่างข้อต่อของกระดูก งอกลามไปจนกระทั่ง มันมีเนื้อเต็มสมบูรณ์เต็มที่ แล้วเนื้อเป็นสีแดงที่เรามองเห็น ก็เหมือนกับลอกหนังหมู แล้วค่อยแห้งกร้านเข้าไป กร้านเข้าไป เปลี่ยนจากแดงเป็นสีเหลือง จากเหลืองก็เป็นสีขาว แล้วก็เป็นผิวอย่างธรรมดา ผมขนเล็บ มันก็บังเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วมันก็ย้อนกลับไปกลับมาอย่างนั้น จำได้ว่ามันเป็นอยู่ถึงสามครั้ง บางครั้งก็มองเห็นเป็นดินน้ำลมไฟปรากฏขึ้น แต่จิตก็ได้แต่มองดูอยู่เฉยๆ คล้ายๆกับว่ามันไม่ร้อนใจอะไร มันเฉยๆอยู่ สักแต่ว่ารู้อยู่ เห็นอยู่ มีอยู่ เป็นอยู่ แต่วาระสุดท้าย เมื่อมันจะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา หลังจากที่มันมาประสานกันเป็นรูปร่างสมบูรณ์แล้ว เจ้าตัวจิตวิญญาณที่ลอยอยู่นั่นมันไหวตัวนิดนึง แล้วก็ทรุดฮวบลงมาปะทะกับหน้าอกแผ่วๆ เหมือนอะไรมาสัมผัสแผ่วๆ แล้วหลังจากนั้นความรู้สึกในกายนี่มันสู้ซ่า วิ่งไปตามเส้นสาย มันเหมือนกับฉีดแคลเซียมเข้าเส้น ทีนี้จิตมันก็กำหนดรู้ของมันเอง โดยธรรมชาติ ความตั้งใจอะไรต่างๆในขณะนั้นมันไม่มี ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเองหมด พอมันหยุดซู่ซ่าแล้ว จิตมันก็มีคำถามขึ้นมาว่า นี่หรือคือการตาย คำตอบก็ผุดขึ้นมารับว่าใช่แล้ว หลังจากนั้นมันก็มาอธิบายชอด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  ตายแล้วมันก็ขึ้นอืดน้ำเหลืองไหล เนื้อหนังพังไปเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก จนเหลือแต่โครงกระดูก โครงกระดูกก็ทรุดลงไปแหลกละเอียดหายจมไปในผืนแผ่นดิน เพราะว่าร่างกายนี้มันก็คือธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ เมื่อมันยังมีชีวิตอยู่ มันก็เป็นรูปเป็นร่าง เดินเหินไปมาได้ ทำอะไรได้ เมื่อมันตายไปแล้ว มันก็กลับไปสู่ที่เก่าของมัน คือดินน้ำลมไฟ ไหนเล่า สัตว์บุคคลตัวเรา เขามีที่ไหน แล้วทีนี้ก็ยังนึกสงสัยอยู่ เอ๊ะ เราตายจริงหรือเปล่า ตอนนี้มันฟื้นขึ้นมาอย่างปกติแล้ว แต่ยังสงสัยว่าเราตายจริงหรือเปล่า จนกระทั่งยกมือขึ้นมาลูบคลำหน้าอก อ้อ ยังไม่ตาย พอลืมตาขึ้นมาดูนาฬิกา สองโมงเช้า แปดนาฬิกา ตั้งแต่ตีสามถึงแปดนาฬิกา พอหลังจากนั้นมา ความเจ็บปวด นี่มันเหมือนไม่ได้เป็นอะไร มันหายวันหายคืน เรื่อยๆมาจนกระทั่งบัดนี้ โรคนี้ไม่เคยกำเริบอีกสักที จะว่าสมาธิรักษาวัณโรคก็ถูก หรือว่าวัณโรครักษาสมาธิก็ถูก เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มาฝึกสมาธิภาวนา แม้ว่าจิตจะยังไม่สงบเป็นสมาธิเท่าที่ควรก็ตาม เมื่อท่านจะใช้พลังจิตสำหรับรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าท่านจะรักษาตัวเอง ให้อธิษฐานจิต นึกถึงบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดลบันดาลให้โรคภัยไข้เจ็บของข้าพเจ้าหาย แล้วกำหนดสติรู้ลมหายใจเฉยๆ อย่าไปนึกคิดอะไรทั้งสิ้น เอาลมหายใจเป็นสิ่งรู้ของจิต สิ่งระลึกของสติ ดูลมหายใจเฉยอยู่เท่านั้น ทีนี้ธรรมชาติของจิต ถ้ามีสิ่งรู้ สติมีสิ่งระลึก เขาจะเพิ่มพลังงานขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว ถึงแม้ไม่สงบวูบวาบ แต่เขาก็มีพลังงาน ในเมื่อจิตมันเกิดความว่างขึ้นมา คือว่ามันอยู่เฉยๆ แต่ยังไม่ใช่สมาธิ เพียงแต่ว่างได้ มันก็เป็นประโยชน์แก่ร่างกาย เมื่อเราทำจิตให้ว่างได้ มันจะมีสารตัวหนึ่งอยู่ใต้ต่อมสมอง มันจะกระจายออกมาทำงานของมัน ทำให้กายเบา กายสงบ จิตสงบ เป็นประโยชน์แก่ร่างกาย และเป็นประโยชน์ทางจิตด้วย ถ้าหากว่าจิตของเราสงบเป็นสมาธิอย่างแท้จริง มันมีประโยชน์ ทั้งทางกายและทางจิต อันนี้คือวิธีการใช้พลังจิตรักษาโรค อาศัยลมหายใจเป็นสื่อ โดยอธิษฐานจิต นึกถึงบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะช่วยคนอื่น อย่างเราไปเยี่ยมคนไข้ เราอาจจะบอกคนไข้ว่า เอานะ ฉันจะช่วยรักษาให้ ให้คุณหาย แล้วเรากำหนดสำรวมจิต อธิษฐานถึงบารมีของพระพุทธเจ้า ขอบารมีของพระพุทธเจ้า จงช่วยดลบันดาล ให้โรคภัยไข้เจ็บของคนนี้หายไป แล้วเรากำหนดจิตเพ่งที่กายเขา แผ่เมตตาให้เขาเท่านั้น ยิ่งใครมีพลังจิต มีพลังสมาธิมากเท่าไหร่ ยิ่งทำได้ผลดี การแผ่เมตตาให้คนเป็น นี่มันก็ได้รับผล ยกตัวอย่างเช่น วันหนึ่ง เมื่อปีสองปีมานี้ มีเด็กน้อยคนหนึ่งเป็นมะเร็งในเม็ดโลหิต พ่อเขาโทรมาหาหลวงพ่อเวลาตีสอง พอได้รับโทรศัพท์ ก็ถามเขาว่า คุณมีธุระรีบด่วนอะไร เขาก็บอกว่า กราบขออภัยอย่างมากที่รบกวนดึกดื่นเที่ยงคืน ลูกผมป่วยเป็นมะเร็งในเม็ดโลหิต ดิ้นรนกินไม่ได้นอนไม่หลับ สามวันสามคืนแล้ว ขอหลวงพ่อเมตตาช่วยลูกผมด้วย หลวงพ่อบอกว่า คุณวางหูเดี๋ยวนี้ ฉันจะทำเดี๋ยวนี้แหละ พอเสร็จแล้วก็กำหนดจิตแผ่เมตตา ทำให้เขาอยู่ประมาณสักยี่สิบนาที เดี๋ยวเขาก็โทรศัพท์มาอีก เขาก็บอกว่า เป็นพระเดชพระคุณอย่างล้นเหลือ หลวงพ่อ ลูกผมนอนหลับสบายแล้ว พอออกพรรษาเข้าไปกรุงเทพ เขาก็พามาให้ดู หายแล้วก็อ้วนพีขึ้นมา อันนี้เป็นตัวอย่างที่แก้ปัญหา ก็ข้องใจว่า เราแผ่เมตตาส่วนกุศล ให้คนเป็นนี่ได้รับหรือไม่ การปฏิบัตินี่ แม้ว่าเราจะมีความตั้งใจจะรักษาโรคหรือไม่รักษาโรคก็ตาม แต่เมื่อจิตมีสมาธิ มีสติปัญญา มีความสงบ สว่าง รู้ตื่นเบิกบาน มันก็กลายเป็นยารักษาโรคจิต ทำให้จิตมีความเป็นปกติ ไม่หวั่นไหวต่อความเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ทำให้จิตมีพลังงานด้วย อำนาจแห่งความสว่างไสวของจิต ถ้าจิตดวงนี้วิ่งเข้ามารู้อยู่ภายในกาย มาสว่างไสวอยู่ท่ามกลางของกาย สามารถแผ่กระแสแห่งความสว่างไปทั่วหมดทั้งกาย โรคภัยไข้เจ็บหรือความติดขัด ในประสาทส่วนต่างๆ ซึ่งเป็นท่อทางเดินของลมและโลหิต พลังจิตอันนี้จะไปช่วยหนุน ให้กระแสความหมุนเวียนของโลหิตและลม เดินได้คล่องตัว เพราะว่าลมละเอียด สามารถจะปรุงให้กายเบา ลมละเอียด สามารถที่จะปรุงโลหิต ให้เดินไปได้อย่างคล่องตัว โดยไม่มีอุปสรรคอันใด ถ้าผู้ที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บบางอย่าง เช่นวัณโรคเป็นต้น เมื่อทำได้บ่อยๆ จิตสงบสว่างบ่อยๆ แม้ว่าจิตจะยังไม่วิ่งเข้ามาสว่างรู้อยู่ภายในตัวก็ตาม พลังของจิตนั้นจะช่วยบรรเทาอาการของโรคให้เบาลงหรือหายขาด ถ้าหากว่า ผู้ที่สามารถที่จะทำจิตให้สงบ นิ่งสว่าง สามารถส่งกระแสจิตเข้าไปตรวจโรคในร่างกายคนได้ ในเมื่อรู้แล้วจะช่วยเขารักษา ก็แผ่เมตตาเพ่งไปที่จุดที่เรามองเห็น แล้วก็แผ่เมตตาให้ ทำบ่อยๆหลายๆครั้ง แล้วไข้อาจจะหายไปเอง